เบอร์หนึ่งก่อนนะรผมเบอร์บบอสองเห็นไหมครับใส่เบอร์นี้แล้วผมก็จะตัดข้างบนก่อนอย่างงี้ดูนะตัดข้างบนมาไก,กลๆเลยมันไกลๆม,มันดีโทรศัพท์อันนี้มันอยู่ไกลไม่ได้ดวิธีตัดลายเฟดคือนี่เบอร์สองนะครับที่เลือกลายเฟด ก้านาทีสิบเลีช่างมันหายไปยังน้นแหละหายนอนเเพราะว่าถ้าไม่ใช่ power bank แ,แล้วมันจะมันจะทำให้เราดูอยดูนานไม่ได้ยาวมันจะหมดก่อนเพราะโทรศัพท์แบบมันเล็กแบบมันน้อยใต้ power bank ขาได้เป็นพโมงสี่ิบวิธีตัดเป็ดเลือดสองหรว่านี่ก็ทำอย่างนี้แหละ ดึงกลับดึงขึ้นดึงกลับดึงขึ้นชาวเน็ตเคยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับเพราเอาไปทำ YouTube ด้วยอออนกันงาช่างหลอทุรักทุเีบาเบอร์ก็งูดินประมูลสีครับแล้วก็พิกตอก,ก็กันงาช่างหลออ้อนอ้อนีออน่เสนะครับครับให้ชาวเน็ตรู้จักว่าวิธีการตัดผมเฟรนี่เขาจะไล่ยอย่างนี้นหะ ทำว่าเป็ดคือสวมเบอร์สแล้วก็ตัดด้านบนแล้วก็เอาบัตรเตี้ยนไล้สายเนี่ยมาเก็บด้านขอบข้างปรับ0.3หรือไม่ก็บ 0. 2นี่ดูจะ,ะไล่เฟ็ดใี่ดูนี่คือ0.2ปรับอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้1กิก2กิก3กิกแล้วก็0 2กิกเนี่ยตัดด้านข้างอย่างนี้ดูนะครับมันจะพอดีเลยมาใ,ใกล้ๆเลยครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจะเอามันจะชัดดีเออยืนตรงนี้ยืนหันหน้ามาตรงนี้มันจะเห็นชัดดีเออยืนออกตรงมุมแล,แล้วจะหมุนเก้าอีอา้ออกอยู่นวนเดียวเอเอนี่คือเฟสสามกิก๊กให้มองจากมุมหน้าผากมาตรงนี้อย่างนี้คือมันจะเข้าเฟสของมันพอดีให,ให้แขกนั่งตรงเก้าสิบองศาถ้านั่งก้มหัวมันจะไม่ค่อยสวย นี่คือผลงานช่างอ้อนเราลองทําให้ดูแล้วก็ลองเอาไปทําตามดูไล่จนรอบเลยเนีย่มาทั้งหลังเนี่ยเฟียดมาทําอย่างนี้เออให้มันมาตามแนวของมันมาขวัญมานี่มานี่โดยใช้เฟีดสามจิ้มเนี่ยตัวไล่นี่เอียงเอียงให้ดูชัดๆเลยเอออย่างนั้นแหะยืนอยู่ที่เดียวอย่างนั้นแหละมันชัดดี ถ้ามาถ้าเราไล่เกินมันก็จะขึ้นสูงเราก็มาไล่ตรงนี้ตามไปอีกนิดนึงอย่างนี้นอ่เห็นไหมทำมือขยักขยักหน่อยหนึ่ง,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 งถ้าไชขึ้นไปเฉยๆเนหนังมันจะย่นไปด้วยเราไม่ให้หนังมันย่นครับนี่แหละครับทำอย่างนี้แหละครับคนนี้มาจากเป็นพลทหารไปเมื่อเมื่อเมื่อเดินที่ทลา่นะพุศจิก,ษกรษนี้ครับ ใช่ไหมเดี๋ยวช่างออนงเก่งหลุดอ๋อ <c oughs> ใส่กเก่งเก่งก่อนช่างออนเป็นคนดีไม่ใช่คนตลกถ้าสาวเห็นเดี๋ยววะเลาะนะ <c oughs> ของไม่ใหญ่แต่ยาวโอ้ไม่ยาวแต่นั้นจุนอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะครับนิ้วมือเนาะครับอย่างงี้แหละครับช่างออนเป็นคนตลกอย่างงี้เลยครับ,นค,นนค,รบคนมาตัดผมมีความรู้สึกยังไงครับกับช่บางออดด่าพูดพ่อพูดแม่ในใจสามครั้งก็ยังไม่เครียดเลยนะ เขาเป็นคนบ้าอยู่แล้วทําไมถึงว่าบ้าเหตุผลเขาไม่มีคนหน,นึ่งเขาทำเหมือนทำว่าหรกคนเป็นบ้าอยู่แล้วนี่รอบเลยทีนี้เรามาดูข้างหน้านี่แล้วก็เอาตัวนี้แกะมันหน่อยนึงนี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวเล็กกร๊บรอบนึงทีนี้เราเอาเบอร์ศูนย์มานี่ครับเบอร์ศูนย์แล้วก็มาใกล้ๆเลยดูดูดตัดบเบอร์ศูนย์เี่ ความหน้าดึงก็ได้หรือจะดันขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่ผมเนี่ยนิสัยชอบความหน้าลงเพราะทําอะไรก็ช่างขอให้ได้ความหน้าจะมีความมันและความสนุกโปกฮาในตัวช่างอ้อนเป็นคนอย่างนั้นแต่ถ้าหงายขึ้นเมื่อไรไม่มันเลยเนาะใช่ไหมครับช่างอ่อนจะต้องคว่มหน้านด,ดูนะครับความหน้าบัตเตอร์เลียนนะไม่ให้หน้าคนเนาะต้องเข้าใจด้วยทำเน็ตคทับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยประสบการณ์คือชีวิต อนาคตคือสิ่งที่ทําไปแล้วเป็นอดีตอดีคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วหลายวันแต่ม,มันต่อไปก็คือทําอีกทําเหมือนเดิมครับนั่นแหละคืออดีตเหตุผลเพราะเมียก็ไม่มีแล้วก็ทําไมอยากได้เมียวะขอยืมลูกเขามาทําลูกพอทําเสร็จแล้วก็ทิ้งกันไปโอ้ไม่ใช่ขอโทษน,นะครับลูกกระสุนลูกปืนลูกผาลูกหน้าไม้นะครับต้องเข้าใจอย่างนั้นยืมลูกเขามาทําลูก อันนี้มีเกี่ยวคนมานั่งสัดนะใช่ไหมคิยรือเกี่ยวไปแล้วเหตุผลเพราะทำนาสองครั้งเนาะที่เกี่ยวใช่ไหมถ้าไม่ทำก็คงไม่เกี่ยวหรอกมันจะเป็นช่องว่างของคนก,รการ,กรเกษตรนี <S <S ่เห็นไหครับช่างอ่อนน้องเพลงให้ฟังก็ได้นี่อยากฟังสักค่อนไหมล่ะ ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวเราไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองก็สอเนี่หละครับคือท่านท่านท่ากลางคลาเล็กเพลงท่อนกลางแล้วผมแต่งไว้อีกเพลงหนึ่ง ข่้นสุดท้ายผมน่ะเป็นคนบ้านนอกใจขอบอกภูมิใจในสักสิชีวิตทิดดินนะกับสายลมแสงแดดสวยดีนะบุคคนใจดีมีน้ำใจไมตรีเอ้ยเหงาบางครั้งน่ะกับตังมีหน่อยเอ้ยเพื่อนน่ะกับลอยคล้อยหนีไกลหางคนทางเดินเงียบมีควยงัวตัวกลางฉันก็นั่งมองทางคิดถึงคนห่างไกลนี่เพลงที่ผมแต่งเอาไว้ท่อนสุดท้ายของ เพลงที่สองนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้นด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ